สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับเพจประกันออนไลน์ by แพรวดาวนะคะ กับสาระดีๆ วันนี้นะคะแพรวดาวจะมาคุยนะคะ ในเรื่องของความต้องการทางการเงินของคนทั่วไปในปัจจุบันค่ะ มีทั้งหมดนะคะอยู่ 5 หัวข้อค่ะ 5 ความต้องการนะคะ ก็คือ Concept PER นะคะ Concept PER ของเรานะคะมีทั้งหมด 5 หัวข้อนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ คือ protection ค่ะ protection เนี่ยค่ะจะเน้นในส่วนของเรื่องการปกป้องคุ้มครองชีวิตนะคะ โรคร้ายแรงและอุบัติเหตุค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ health ค่ะ health เราเน้นในส่วนของเรื่องการให้ความคุ้มครองในเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็ค่าชดเชยรายวันค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ education ค่ะ เน้นในส่วนของการออมเพื่อการศึกษาบุตรนะคะ หรือเพื่อการศึกษาของตัวเองนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ retirement นะคะ คือเงินเกษียณค่ะ เน้นในส่วนของเรื่องการเกษียณอายุนะคะ วางแผนในเรื่องของการเกษียณอายุของเรานะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ คือ legacy ค่ะ legacy นะคะ เน้นในส่วนของเรื่องมรดกค่ะ การวางแผนมรดกให้กับคนรุ่นหลังและก็ครอบครัวที่เรารักนะคะ
แพรวดาวหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านอย่างมาก ในการช่วยตัดสินใจในเรื่องวางแผนทางด้านการเงินให้ตรงจุดกับตัวท่านเองและครอบครัว แล้วพบกันใหม่กับสาระดีๆจากเพจประกันออนไลน์ by แพรวดาว สวัสดีค่ะ